สวัสดีครับทุกๆท่านครับ วันนี้เราจะพามาดูที่ดินเราจะมานำเสนอที่ดินของเราหนึ่งแปลงนะครับ วันนี้จะมาประกาศขายที่ดินหนึ่งแปลงนะฮะเนื้อที่ทั้งหมด สิบแปด ไร่นะครับ ด้านหน้าติดถนนลาดยางคลอง สิบสาม ฝั่งทิศตะวันออกครับ ฝั่งตรงข้ามที่ดินก็จะเป็นโรงเรียนอยู่ประชานุเคราะห์นะครับนี่ฮะตรงนี้ก็เป็นจุดยูเทิร์นเป็นสะพานข้ามระหว่างคลองทิศตะวันออกและทิศตะวันตกนะครับ ก็อยู่ระหว่างหลักกิโลเมตรที่ สิบห้า กับ สิบหก นะครับ โดยประมาณ ก็โดยประมาณ สิบห้า กิโลเมตรครึ่งจากถนนเรียบคลองรังสิตเข้ามานะครับ ด้านนี้นะฮะ ด้านนี้จะเป็นทิศใต้ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นทิศเหนือครับ อันนี้ด้านหลังจะเป็นทิศเหนือมุ่งหน้าไปออกอ่าวังน้อยนะครับ หินกองหนองแควังน้อยก็มุ่งหน้าทางนี้นะครับ สิบห้า กิโลจากนี้ไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูขอบเขตที่ดินกันเนี่ยนะเริ่มจากต้นไผ่นี่นะครับ กอไผ่นี้อ่าเริ่มเริ่มเริ่มสตาร์ทตรงนี้เลยนะครับ ตรงเนี่ยต้นไม้เขียวๆเนี่ยครับเนี่ยอ่าตรงนี้เลยนะครับเนี่ยยาวจนไปถึงนู่นเลยนะครับ รถเก๋งที่จอดอยู่นะนะฮะตรงเสาไฟต้นที่สองถัดถัดต้นแรกนี้ไปนะครับ ความกว้างของหน้าโฉนดหน้าที่ดินความกว้างของถนนนี่ก็ประมาณ ห้าสิบเจ็ด เมตรนะครับเนี่ยความกว้างของที่ดิน ห้าสิบเจ็ด เมตรครับ ส่วนความลึกเข้าไปนะครับ หมายความว่าลึกจากถนนนี่เข้าไปจนสุดที่ที่ดินนะฮะประมาณ ห้าร้อยสี่สิบ เมตร ทั้งหมด สิบแปด ไร่นะครับ ที่ดินแปลงนี้ สิบแปด ไร่ จะซื้อยกก็ได้ จะซื้อแบ่งก็ได้นะครับ เราขายไม่แพงนะฮะ ส่วนราคาท่านใดสนใจซื้อยกแปลงโทรมาคุยกันครับ หรือจะขอแบ่งคนละไร่สองไร่ โอเคครับ เดี๋ยวเราดำเนินการให้ ไฟฟ้าประปาครบนะครับ อ่า ไฟฟ้าประปาครบ ตรงนี้จะมีท่อท่อน้ำผ่านนะฮะ ด้านนี้นะฮะ อันนี้คือที่ที่ดินของเรานะครับ ไปจนถึงรถเก๋งนะฮะเนี่ยที่จอด แล้วตอนนี้เราทำถนนเราแบ่งแยกถนนไว้แล้วนะครับ ตรงนี้ถนนกว้าง แปด เมตร ลึกเข้าไปเลยยาวไปเลย ห้าร้อย สามสิบห้า ห้าร้อยสี่สิบ เมตรเนี่ยนะฮะโดยประมาณ เนี่ยนะครับ ส่วนด้าน ด้านนี้ด้านนี้ก็จะเป็น ที่ดินข้างเคียงที่เขาจัดสรรแบ่งเป็นล็อกๆไว้แล้วนะครับ เขาขายหมดแล้วครับ นี่นะฮะ เนี่ยนะที่มีถนนมีเสาไฟเข้าไปด้านใน ที่ดินของเราตรงนี้ เนี่ยกว้าง ห้าสิบเจ็ด เมตรครับ จากนี่ไปนู่นนะครับถึงกอไผ่ ห้าสิบเจ็ด เมตร นี่นะครับ มาถึงหลักรั้วเนี่ยหลักเขตอยู่ตรงหลักรั้วนี่นะครับ ที่ดินเราห้าสิบเจ็ด เมตร ก็ ตรงนี้ที่เขาจัดสรรแบ่งไว้แล้วเนี่ยนะฮะก็จะมีลูกบ้านลูกค้า โอเค เดี๋ยวผมขยับรถให้เขาก่อน นี่นะครับ ก็ ลูกค้าที่ซื้อที่จัดสรรไปที่เขาแบ่งเป็นล็อกๆก็จะเข้าซอยด้านข้างนี่นะฮะ แต่ไม่ใช่ของเรานะครับ